วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ ที่เรามาทริปไทเปไต้หวันค่ะ อาทริปไต้หวันวันที่ 4 นะคะ แต่เราไปหลายเมืองเนาะ แต่ไทเปวันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากไทเปแล้ว นี้เราก็มา ร้านหยกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างใน อันนี้คือส่วน โซนข้างนอกนะคะ ข้างหน้าเขาก็จะโชว์ ก่อน อันนี้ร้านหยกนะคะ เขาสงวนแบบนะคะ แล้วก็ ให้ความเคารพกับเขาเนาะ ก็ถ่ายผ่านๆไป นะคะ
ข้อมือกำไลปีเสียนะคะจะอยู่ด้านนอกค่ะก็จะมีเป็นออนเซ็นก็มีนะ
อันนี้ระหว่างทางนะคะ บรรยากาศทะเล เส้นทางที่เรากำลังจะไปที่พักนะคะ
ลงมา ลงมาจากนู่น
แถวนี้น่าเดิน
สู่ บ้าน
สตรีทฟู้ด
พูดอะไร
ว้าว
ไหลลงมา ไหลลง
เป็นภูเขาที่มีหมอกทั้งวันนะคะ เช้ายันเย็น จากสะพานแห่งความรักแล้วก็มาตลาดตั้งสวยนะคะ เป็น ที่เราจะทานมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้ ทัวร์เขาฟรีสไตล์นะคะ คือเราต้องดูแลตัวเองนะคะ ใครชอบทานเมนูอะไรเขาก็จะแนะนำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องหา เลือกซื้อกินเองค่ะ ตลาดตั้งสวยนะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นปลาเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะ เขาบอกต้องชิม ถ้างั้นมาไม่ถึงตั้งสวย นี่ลูกชิ้นปลา อีกหนึ่งเมนูคือมะระขาวปั่นนะคะ คนสวยค่ะ คนสวยจะชิมแล้ว นี่ เป็น signature ของที่นี่นะคะ ทุกคนมาจะต้องลอง ดูสิ โอเค อันนี้เหมือนทำข้าวกระยาสารทบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าใส่ถั่วเยอะมาก อุ้ย กลิ่นหอม กลิ่นถั่วอบหอมออกมาเลย อันนี้เหมือนทำข้าวกระยาสารทบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าใส่ถั่วเยอะมาก อุ้ย กลิ่นหอม กลิ่นถั่วอบหอมออกมาเลย น่ารักจังเลย วิธี เรียกลูกค้าของเขาเนาะ ร้านเนี่ย มาเช็คอินกันนะคะ ที่ตลาดเติ้งสวยค่ะ อุ๊ย นี่ เอาไปฝากลูกสาวสุดที่รักของแม่ นางก็ค่อนข้างจะกรี๊ด นี่กำลังตัดอยู่นะคะ แบบมือฉมังมากเลยนะคะ แล้วเราจะชิมดูนะคะเนี่ย มันกรอบมากแล้วก็ไม่เหนียวไม่ติดฟันเหมือนที่บ้านเรานะคะ อร่อยกรอบ เหมือนคุกกี้เลยอ่ะ อันนี้เป็นร้านของฝากวัยรุ่นนะคะ จัดไว้น่ารักเชียว เน้นความสดนะคะ ทำใหม่ๆแล้วก็ขายให้เลย เนี่ย อันนี้เพิ่งทำนะคะ อันนี้เพิ่งทำแล้วก็อันนี้ก็กำลังทำอีก เราเดินออกมาจากตลาดนะคะ มาอยู่ตรงลานริมทะเล บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ตึกนี้สวยงามมาก